สาวๆพวกเธอต้องตกแต่งเค้กให้สวยงามอลังการนะทำได้หรือเปล่า โซฟีเธอต้องตกแต่งเค้กไม่ใช่กินมันนะ นี่ตะกาจริงๆเลย อร่อยมาก โซฟีกินเค้กเฉยๆได้เลยงั้นเหรอ ช่างเถอะฉันตัดสินใจแล้วว่าเราแต่งด้วยอะไร จะทำมันด้วยโอรีโอ มันดูเท่และก็เป็นสีที่ใช่สำหรับฉันเลย เอาล่ะต้องเอาไส้ออกก่อนนะ และมันก็อร่อยมากด้วย จากนั้นก็เอาคุกกี้เปล่าๆใส่ชามได้ เรียบร้อย ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่โซฟีเป็นไง ทุกอย่างเรียบร้อยดีฉันกินเค้กจนกลายเป็นวงกลมแล้วคิดว่าน่าจะพอแล้วล่ะฉันมีไอเดียเจ๋งๆอยู่ด้วยนะทีน่าจะคิดจริงๆเหรอฉันกินทั้งหมดนะ ฉันตกแต่งมันด้วยมันฝรั่งฮับบ้าบับบ้า เอากล่องออกก่อน จากนั้นก็เอาน้ำอัดลมจุ๊บจุ๊บมา2กระป๋อง เพื่อรีดหมากฝรั่งให้แบน แต่มันไม่ง่ายเท่าไหร่แต่ฉันทำได้ ต้องอย่างนี้สิได้แล้ว เจ๋งอ่ะ ฉันอยากลองน้ำอัดลมของโซฟี เปิดฝาเอาไม่นะฉันเต็มไปด้วยน้ำสตรอเบอรี่เหนียวๆจะได้รู้ถ้ามาขโมยน้ำของฉันจะเป็นยังไง กลับมาที่เค้กกันดีกว่า วางหมากฝรั่งลงไปบนเค้กแล้วก็ปิดให้มิด เยี่ยมมาก ต่อไปติดแผ่นน้ำตาลสีเขียว2ชิ้นเข้ากับเค้ก มันทำให้เธอนึกถึงอะไรหรือยัง ใช่แล้วมันคือเค้กรูปสตรอเบอรี่ไง บอกได้ในคอมเมนต์นะว่าเธอชอบสตรอเบอรี่ไหมตอนนี้เราตกแต่งมันด้วยเทคแท็กรสสตรอเบอรี่เรียบร้อยดูสิสวยงามการตกแต่งเค้กแบบนี้มาอัจฉริยะไปเลย มันดูเจ๋งจริงๆด้วย สองชั้นก็ใกล้เสร็จแล้วเหมือนกันใส่คุกกี้ทั้งหมดลงไปในแม่พิมพ์ แล้วก็บดให้แหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ด้วยมือเดอะฮักช่วยฉันจัดการเรื่องนี้ได้ ทุบแล้วก็ทุบ ใช่ออกมาได้ผล และจากนั้นก็เอาคุกกี้ขนาดใหญ่ที่เราทำมาจากโอริโอชิ้นเล็กๆมาวางไว้บนเค้ก เหลือแค่ต้องตกแต่งด้วยนูเทลล่าเพื่อเขียนชื่อโอริโอ ใช่ฉันได้โอริโอชิ้นยักษ์นะ ต้องอย่างนี้สิสาวๆเค้กของพวกเธอดูสุดยอดมากงั้นมาลองกันเถอะ ทีน่าเริ่มก่อน โอ้ใช่ชิ้นนี้ดูวิเศษจริงๆ แถมข้างในยังเป็นช็อกโกแลตด้วยนะ โซฟีเป็นยังไงบ้างล่ะ ด้วยความยินดีโอ้ข้างในมันเป็นสตรอเบอรี่ด้วยสีชมพู น่ารักมากและฉันยังสามารถปล่อยลูกโป่งได้อีกด้วยนะ ดูนี่สิ โอ้โหมันใหญ่มากเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้วฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ฉันจะระเบิดลูกโป่งของเธอ โอ้ ต้องอย่างนี้สิระเบิดได้สุดยอดจริงๆมันดูเข้ากับเธอนะโซฟี พวกเธอรู้หรือยังว่าครั้งนี้จะตกแต่งเค้กด้วยอะไรนะ ดูเหมือนว่าโซฟีมีไอเดียแล้ว เป็นเยลลี่หมีที่ตัวใหญ่มาก แต่ทีน่าไม่ชอบขนมแบบนี้ มันสีชมพูมากเกินไป ส่วนฉันต้องละลายเจ้าหมีตัวนี้ ด้วยไดร์เป่าผม โอ้โห ลมร้อนมาก พร้อมแล้ว ไปขั้นต่อไปกัน เอาแม่พิมพ์หมีและก็กระต่ายมา เทเยลลี่ลงไป เพื่อเราจะได้เยลลี่เล็กๆน่ารักหลายตัว ในที่สุดฉันก็รู้แล้วว่าฉันอยากทำอะไร ฉันมีป๊อกกี้ ฉันสามารถใช้มันตกแต่งเค้กได้ และจากนั้น ฉันจะวางมาการองสีดำไว้ด้านบน แต่ต้องเปิดกล่องให้ได้ก่อน โอ้ยเร็วเข้าสิ โอ้ มาการองจะหล่นแล้วต้องรับมันให้ได้ ฉันพร้อมแล้ว รับแล้วนะ เฮ้ยสำเร็จ หรือว่าไม่ โทษทีนะโซฟี ฉันรับทุกอย่างไม่ได้ เอามาตกแต่งหน้าเค้กกัน และฉันก็มีเค้กที่สวยงาม และเยลลี่ในนั้นของฉันก็แข็งแล้วเหมือนกัน ต้องเอามันออกมาตกแต่งเค้ก ติดตรงนี้ ตรงนี้ด้วย โอ้สวยจังเลย ฉันต้องตกแต่งด้วยอะไรสักอย่างด้านบนเหมือนกัน ฉันยังมีเยลลี่เหลืออยู่ เทมันลงไปในมันกระดาษรองอบ แล้วก็ตัดส่วนเกินออก เราจะทำเยลลี่กังหันลมเล็กๆกัน ดีนะที่ฉันเคยเรียนพับกระดาษมานะ จากนั้นก็เอากังหันมาเสียบไว้ที่เค้ก มันดูสวยมากเลยใช่ไหมะ เรียบร้อย เค้กของพวกเธอดูสมบูรณ์แบบ มาเริ่มจากเค้กของทีน่ากันก่อน
Wow.
โอ้โห เป็นชิ้นที่ใหญ่และก็น่ากินมาก การใช้มาการองเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องจริงๆ โอ้ใช่ เค้กมันอร่อยสุดๆเกินบรรยาย งั้นก็มาดูว่าโซฟีมีอะไรกันบ้าง ของฉันมาสนุกด้วยนะ คอยดูนะว่าฉันทำอะไรให้ดู โอ้โห อะไรกันเนี่ย เยลลี่กังหันดูเจ๋งยังไม่น่าเชื่อ โอ้โอ้ดูเหมือนว่ามันจะบินไปแล้ว ต้องรีบหยุดมันไว้นะ ก่อนมันจะบินหนีไปนะ จบกันยังไม่ทันได้ลองเค้กบินไปเที่ยวแล้ว โซฟีไม่ต้องเสียใจนะ เธอจะได้เค้กเพิ่มอีก100 ชิ้น แต่ว่าเมื่อไหร่กังหันลมจะหยุดหมุนนะ โอ้ไม่ ตอนนี้เลย ใช่ มันทั้งเจ็บและคาดไม่ถึงจริงๆ นี่แหละที่เรียกว่าน้ำตาลเต็มหัวนะ แต่ว่าอย่างน้อยฉันก็ได้ลองนะ เรากำลังรอไอเดียที่น่าทึ่งในการตกแต่งเค้กของพวกเธออยู่ โซฟีทำให้เราทึ่งไปเลยนะ ใช่แล้ว ฉันมีไอเดียที่เจ๋งสุดๆ ฉันจะตกแต่งเค้กด้วยบะหมี่ แล้วก็ต้มน้ำร้อนด้วยแฟนต้าสีชมพู มันต้องเจ๋งเกินบรรยาย ทีน่าแล้วเธอล่ะคิดอะไรได้ มันพูดยากนะอ๋อใช่แล้วฉันมีไอเดียที่เจ๋งเหมือนกัน ฉันอยากตกแต่งเค้กด้วยดาร์กช็อกโกแลตนะ ก่อนอื่นต้องหักมันออกเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อจะตกแต่งเค้กได้อย่างสมบูรณ์แบบ ใช่แล้วดีขึ้นเยอะ ต่อไปก็มาแปะที่เค้กเลยแบบนี้ และจากนั้นก็มาตกแต่งด้วยมอลทีเซอร์สีดำ แต่เพื่อให้งานนี้สำเร็จฉันต้องกินเมนทอสให้ได้มากที่สุด โอ้ยหนาวจังเลยอะ ตอนนี้ลมหายใจของฉันก็หนาวจัดจนสามารถแช่แข็งมอลทีเซอร์ที่ตกลงมาจากขวดได้ ไอเดียเจ๋งเลยใช่ไหมะ หนาว โอ้โหฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้จริงด้วย ฉันจะเทน้ำหวานร้อนๆให้เธอจะได้อุ่นขึ้น เอาไปสิ ขอบคุณนะ โอ้ ฉันรู้สึกอุ่นขึ้นเยอะเลยขอบคุณนะโซฟี งั้นก็ได้เวลาตกแต่งเค้กเหมือนกันแล้วก่อนอื่นต้องทำบะหมี่ให้สุกด้วยแฟนต้าร้อนๆและจากนั้นก็ปิดฝา และเขย่าให้เข้ากัน และก็พร้อมแล้วมาดูกัน ใช่ฉันได้บะหมี่สีชมพูแสนสวย ฉันสามารถใช้มันตกแต่งเค้กได้ เราต้องจัดวางให้สวยงาม ต่อไปก็ทำตาแล้วก็รอยยิ้มกว้างๆกัน เข้าใจหรือยังล่ะมันคือฮักกี้วักกี้สีแดงนะทีน่าลองเค้กของเธอกันสิว้าวฉันมีความสุขมากเลย ใช่วิเศษอะ ทีน่าเธอยังไม่ลืมใช่ไหมว่าเธอมีมอลทีเซอร์สีดำด้วย ใช่ฉันไม่ลืมหรอกนะและรสชาติมันก็สุดยอดมากมาดูกันว่าโซฟีเป็นยังไง ฉันจะเอามาสักชิ้นหนึ่ง ใช่แล้วมันดูน่ากินจริงๆแล้วเป็นยังไงล่ะ ดูเหมือนว่าโซฟีจะมีความสุขมากเธอหยุดกินไม่ได้แล้ว โอ้พระเจ้าโซฟีเป็นอะไรไปเธอถูกฮักกี้วักกี้กินไปแล้วเหรอแม่จ๋าช่วยฉันด้วย โอ๊ยทนไม่ไหวแล้วเธอตลกจังเลย ต้องขึ้นรถบัสไปโรงเรียนให้ทัน รอก่อนค่ะรอด้วยกำลังวิ่งไปแล้วบริตนี่อยู่ไหนเนี่ยเราจะสายแล้วนะ หนูอยู่นี่ค่ะ อ้าย โอ้ เธอโอเคไหมอะค่ะคุณลุงคนขับดีใจที่ได้เจอนะคะ เธอมาสายแล้วไปนั่งที่ ขับช้าๆกว่านี้ได้ไหมคะกำลังทาปากอยู่ อ๋อไม่นะ ตอนนี้ฉันดูเหมือนโจ๊กเกอร์เลย โอ้ยฉันไม่ได้หลับไม่ได้หลับนะ โอ้ โอ้สวัสดีค่ะ นี่ระวังหน่อยฉันจะชนแล้ว โอ้ย หยุดรถบัสเดี๋ยวนี้นะไม่เห็นเลยไงว่าคนแก่กำลังข้ามถนนนะ หวัดดีฮะคนขับให้เราไปด้วยได้ไหม รถโรงเรียนไม่ให้เด็กนักเรียนเท่านั้นนะ แต่ย่าพาหลานชายไปส่งโรงเรียนเสมอนะ ก็ได้ขึ้นมาสิครับคุณย่า โอ้ย คุณย่าผมอยู่นี่ฮะ หลานจองที่ไว้ให้ย่าด้วยเก่งมากหลานรัก อ๋อหนูก็อยู่ตรงนี้นะมันอึดอัดนะ ยิ่งเบียดก็ยิ่งอบอุ่นไงจ๊ะ กินสิเด็กดีของย่า อ้ำ โอ้รสสันจังเลย โอ้พอกันทีย่าต้องไปคุยกับคนขับเดี๋ยวนี้ นี่มันแย่มากเลยนะ โอ้ย คุณย่าจะขับรถเองอะ กินให้อร่อยนะ ถ้าอยากให้ถูกใจก็ต้องทำเอง สาวๆดูนั่นสิสไปเดอร์แมนนะ หวัดดีสาวๆมีใครต้องการความช่วยเหลือจากฉันไหม ว้าวเขาหล่อจังเลย สุดยอด แต่ว่าในเวลาต้องไปโรงเรียนแล้ว ให้ฉันไปด้วยนะ โอ้ไม่นะยายแมงมุมพังแล้ว รถบัสก็ออกไปแล้วด้วยจะไปโรงเรียนได้ยังไง ต้องคิดอะไรสักอย่าง คิดสิคิดสิคิดสิ โอ้รถบัสคันต่อไปมาแล้ว สวัสดีฮะผมคือสไปเดอร์แมน ขอไปด้วยได้ไหม รถบัสคันนี้ให้เด็กนักเรียนเท่านั้น ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ บอกเลยว่าไม่หยุดนะให้ผมไปด้วย งั้นเจ็บเข้าไป ฉันบอกแล้วว่าไม่ได้ยินไหม อะไรกันเนี่ย งั้นฉันจะขึ้นไปบนหลังคาเย้ ไม่รอดจากสายตาของฉันหรอกย่า โอ้ย รถไปเร็วจังเลยฉันคิดว่าฉันกำลังจะเมารถนะ โอ้ไม่นะ จะอ้วกแล้ว โอ้ฉันด้วย สาวๆช่วยฉันด้วยฉันรู้สึกแย่ฉันก็ด้วยฉันด้วย คนขับหยุดรถบัสค่ะหนูจะอ้วกแล้ว โอ้ยฉันก็ด้วย ใครก็ได้เปิดประตูเปิดหน้าต่างเราเข้า ลาลาลาอา อา นี่เป็นที่ที่ฉันไม่คุ้นเคยเลย โอ้ย อะไรกันเนี่ย ใครอะ สวัสดีคนขับ ถึงเวลาที่ติงและฉันต้องไปโรงเรียนแล้ว ติง ทักทายคนขับสิ ก็ได้เข้ามาสิเวนส์เดย์ แต่อย่าทำให้ฉันกลัวแบบนี้อีกนะ ฉันเกือบขับชนเธอแล้ว ฉันต่างหากที่เกือบชนคุณ นั่งที่ไหนดีนะติง ฮะตลกชะมัดเลย นายทำได้แค่นี้เองเหรอ แล้วนายอยากเต้นกับตุ๊กตาวูดูของฉันไหม โอ้โอ้โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย มือฉัน ช่วยด้วย ฉันควบคุมมันไม่ได้ โอ้ไม่นะ คุณคนขับ ขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ โอ้ไม่นะ ปล่อยนะ ฉันขับรถอยู่ แย่ที่สุด สนุกชะมัดเลย ไงทุกคน ผู้ติดตามของฉัน บริตนี่อยู่นี่แล้ว และวันนี้ฉันจะรีวิวรถโรงเรียน นี่คือคนขับของเรา ที่นี่มีปุ่มสนุกๆมากมาย และก็พวงมาลัยด้วยล่ะ ดูนี่สิ โอ๊ย ห้ามจับนะไปนั่งที่ซะ เฮ้ยในที่สุดก็สงบสุขแล้ว เกิดอะไรขึ้นข้างหลังเนี่ย มาปาร์ตี้กัน ทุกคนมาเต้นกันเถอะ ปาร์ตี้เหรอ ไม่มีใครชวนฉันอีกแล้ว เย้ ที่นี่เจ๋งเป็นบ้าเลย ใช่แล้วเห็นด้วย เจ๋งมากๆ เป็นอะไรกันเนี่ย หยุดทำไม อ๋อแล้วใครขับรถนะถ้าคุณคนขับอยู่นี่ หลับให้สบายนะเพื่อน นั่นคือรถบัสคันที่10ของฉันแล้ว ให้ตาย เศร้าชะมัดอ๋อรถบัสไปส่งเราได้ไหม ฮะให้ตายเถอะ น่าสนใจจังเลย ต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ย ได้เวลาไปแล้วนะ ทำไมเรามาหยุดกลางป่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ น้ำมันเบนซินหมดน่ะสิ นี่มันหายนะชัดๆเลย ไม่ต้องห่วง หนูรู้ว่าต้องทำยังไง ถามจริงอะ ในการทำน้ำมันเบนซิน เราต้องผสมสารประกอบ 2-3 อย่าง แบบนี้พร้อมแล้วค่ะ ฉันไม่คิดว่ามันจะได้ผลนะ แต่ก็คุ้มค่าที่จะลอง ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลย ต้องอย่างนี้สิ ทุกคนจับให้แน่นๆนะ ว้าว เราอยู่ในอวกาศ ฉันฝันถึงเรื่องนี้มาตลอดเลย สวยจัง เราอยู่ในนี้ได้ยังไงอะไม่เข้าใจเลย เราต้องเลี้ยวขวาแล้ว โอ้โห โอ้ เรากำลังกลับไปยังโลก ทุกคนจับแน่นๆนะ โอ้โอ้ฉันคิดว่าเราปลอดภัยแล้ว โอ้ เจส เธอตั้งใจทำใช่ไหม ใช่ค่ะ คุณคนขับชอบไหม ดูสิว่าฉันเจออะไรอะ เธอชอบใช่ไหมเออก็ใช่นะ แต่นายให้ดูแล้วอะ โอ้ย ง่วงจังเลย เห็นแล้ว โอ้ ฉันรู้แล้วว่าเธอชอบอะไร ว้าวเจ๋งไปเลยโปเกบอลจริงๆอะ โอ้ไม่นะ ปิกาปิกาสวัสดีทุกคน เออปิกาจู เธอต้องกลับเข้ามานะ ก่อนที่คนขับจะเห็นเข้านะ ปิกาปิกาไม่เป็นไรหรอก ที่นี่น่าสนุกจังเลย ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ หนูคือปิกาจู นี่ห้ามรบกวนนะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ งั้นเจอพลังของฉันเป็นไง ช่วยด้วย โอ้ไม่นะฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ตอนนี้ดูดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ขอโทษนะครับ ผมจะจัดการเรื่องนี้เดี๋ยวนี้ แย่เหม็นจังเลยอะ ใครก็ได้ทำอะไรสักอย่าง ช่วยด้วย เอ๊ะ พวกเธอเป็นอะไรกันเนี่ย ฉันแค่ไม่ได้อาบน้ำ2 วันเองนะ ให้ตายกลิ่นเหม็นอะไรขนาดนี้ ทุกคนมีท่าทีแปลกๆ งงจังเลยไม่เข้าใจอ่ะ โอ๊ย อากาศบริสุทธิ์ ฉันหายใจไม่ออก ช่วยด้วย อ๋อ ขอความช่วยเหลือ นี่มันแย่ที่สุดแล้ว แมนดี้ฉันคิดว่าถึงเวลาที่เธอต้องลงไปแล้วล่ะ ไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลย ช่างเถอะ ช่วยด้วย รถบัสควบคุมไม่ได้แล้ว นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าฉันนั่งอยู่ในรถบัส ไร้สาระน่ะไม่ต้องกลัวเจสมันต้องสนุกแน่ แล้วเธอจะชอบ แม่จ๋าเราจะชนแล้ว ต้องรัดเข็มขัดนิรภัย ฉันจะได้รอดจากอุบัติเหตุ โอ้แล้วถ้า มันรุนแรงล่ะ แค่เข็มขัดเส้นเดียวไม่พอหรอก มีหมวกกันน็อกด้วย ถุงลมนิรภัยก็พร้อมแล้วเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียแขนขา โอ้ ดูเหมือนว่าเราจะมาถึงจุดหมายแล้วโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่เพื่อนๆรอฉันด้วยฉันออกไปไม่ได้อะช่วยด้วย หวัดดีทุกคนเป็นไงกันบ้าง ฉันคิดไปเองหรือว่าเธอเอาตู้เย็นมาเป็นกระเป๋าเป้เนี่ย โอ้รู้สึกหิวจังเลยอะ ถึงเวลากินอาหารว่างแล้ว ดีนะที่ฉันเอามันติดตัวไปด้วยทุกที่ โมทิเซลส์ มีสนิเกอร์สแล้วก็แฟนต้าด้วยสุดยอด แต่ฉันยังไม่อิ่มเลย โอ้ฉันเห็นลูกกวาด ใช่แล้วที่เราต้องการ โอ้สายไหมก็น่ากินเท่าที่นะชอน นี่เอาป๊อปคอร์นของฉันขึ้นมานะ ยำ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  โอ้แล้วกินอะไรกันเนี่ย โอ้คุณคนขับกำลังกินแซนด์วิชฉันก็อยากกินเหมือนกัน หวังว่าเขาจะไม่ว่าอะไรนะ อะไรอ่ะ นี่เฮ้ยหยุดนะเอาแซนด์วิชของฉันขึ้นมา ฉันยังกินไม่อิ่มเลย โอ้ยแย่ที่สุดเลย เฮ้ยวันนี้ฉันไม่อยากลุกจากเตียง แต่ว่าต้องไปโรงเรียนนะ เลยตัดสินใจนอนระหว่างทาง ช่างเถอะ อ๋อฝันดีจังเลยวันนี้ เรามาถึงแล้วนะทุกคน เย้ในที่สุดก็เลิกเรียนแล้ว อยากกลับไปเล่นเกมที่บ้านจัง เฮ้ย bye bye ทุกคนวันนี้ดีจังไปนอนก่อนนะ